วันนี้ฟ้าแจ้งวันนี้ ทางชีลองฟาร์มก็ได้ปล่อยน้องๆแพะนะคะ หลังจากที่กี่เดือนแล้วเนี่ยตั้งแต่หว่านข้าวมา ไม่เคยได้ปล่อยเขาออกมาข้างนอก ที่นาของตัวเองนะคะวันนี้มันจะเป็นที่รอบๆที่นานะคะเนี่ยค่ะรอบที่นานั้นจะเป็นน้ำท่วม วันนี้เราปล่อยเขาออกมากินข้างนอกนะคะ แต่มาไม่หมดนะคะเพราะว่ายังไม่รู้จากทางเข้าทางออก ประเดิมนะคะวันแรก แกะก็ออกมาสองตัวเข้าไปแล้วนะคะ เพราะว่าข้างในมันจะมีน้ำท่วมนะคะ เห็นไหมคะเสียงร้องกันระงมเลยนะคะ บางตัวออกมาได้บางตัวออกมาไม่ได้ เพราะว่ายังไม่รู้จากประตูทางเข้าออก เดี๋ยวไว้ครั้งต่อไปถ้าเราได้ปล่อยเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าตรงไหนคือประตู ตามหลักเขาก็ออกมารอที่ประตูแล้วแหละแต่ทีนี้เรายุ่งยุ่งอยู่ไม่ได้มาเปิดให้ก็เลยเดินหนีไป ไปคณาอื่นน้ำท่วมก็ไม่อยากข้ามมา แพะของเราช่วงนี้ก็จะโทรมๆหน่อยนะคะเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลง ทั้งฝนทั้งฟ้าครึ้มอากาศไม่โล่งอากาศแปรปรวนนะคะ น้องๆแพะเป็นสัตว์ที่ปอดไม่ค่อยดีนะคะ แพะจะเป็นปอดไม่ค่อยดีก็จะมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจ จะเป็นหวัดบ้างเป็นไอบ้าง ยิ่งลูกแพะยิ่งสำคัญนะคะลูกแพะ คลอดใหม่ๆบางตัวแข็งแรงดีเช้าขึ้นมา ตื่นเช้าขึ้นมาตายแล้วก็มีนะคะก็ส่วนมากก็จะเป็นไข้หวัดนะคะบางตัวเขาจะเป็นมาตั้งแต่ในท้องแม่เขานะคะ พอคลอดออกมาไม่นานก็มาป่วยนะคะ เพราะฉะนั้น ทางเราก็แนะนำนะคะใครที่มีลูกแพะอ่อนๆนะคะ ก็ต้องป้อนยาพวกซาร่านะคะเหมือนว่ายาเด็กนี่แหละค่ะ ป้อนยาซาร่ายาแก้แพ้นะคะยาแก้แพ้อากาศอะไรประมาณนี้นะคะ แพะเล็กไม่แนะนำให้ฉีดเท่าไหร่นะคะแต่บางครั้งนะคะในกรณีที่เราเหมือนว่าเอาไม่อยู่นะคะ บางครั้งเราก็อาจจะพึ่งยาฉีดนะคะคือ ลองผิดลองถูกนะคะบางครั้งบางครั้งมันเอาไม่อยู่จริงๆนะคะ อันนี้นะคะเป็นฤดูการปราบเซียนนะคะถ้าฝนตกครึ้มๆฟ้าครึ้มฝน เป็นอาทิตย์อาทิตย์แพะจะมีปัญหาเนี่ยค่ะ นานๆได้ปล่อยนะคะจะเหนื่อยมากหอบเลย ไปไป ไปลูกไปเข้าคอกไป ร้อนมากแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาเขาเข้าคอกเข้าฟาร์มแล้วนะคะ เอ๊ะมาลูกมา ไปไปไป นี่นะคะร้อนร้อนเหลือเกินนะคะ อ้าว เดี๋ยวเราจะเอาลูกแพะตัวนี้มาก่อนนะคะร้อนมาก ไปไม่ไหวแล้วนะคะ คงจะหิวน้ำด้วย ดูค่ะ หอบใหญ่เลย อึ๊บไปลูกไปโอ้ยเหนื่อยมากไปไป ร้อนก็ร้อน เราไม่ได้ปล่อยนานพูดถึงปล่อยก็ปล่อยอยู่แต่ที่นาตัวเองนะคะ ปล่อยที่นาตัวเองเขาก็ จะเดินไม่เยอะเท่าไหร่นะคะเพราะว่าจะเดินแต่ตามคันนานะคะ หญ้าอะไรก็น้อยนะคะ เพราะน้ำท่วมไปแล้ว รอหลังน้ำลดนะคะน้ำก็เอ่อหญ้าก็จะเยอะขึ้นนะคะ ก็ฝากไว้นะคะใครที่ เจอปัญหานะคะเราต้องสู้ๆนะคะชาวแพะแกะ จุดหมายมีไว้พุ่งชนนะคะ วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็เอาใหม่ อย่างทางเราก็เจอปัญหาเยอะนะคะน้องๆแพะตัวเล็กๆลูกแพะเสียหายเยอะนะคะ เสียหายจากฝนฟ้าอากาศยังมาเสียหายกับยุงอีกนะคะ ยุงเยอะมากนะคะ ยุงเยอะจริงๆนะคะเอาไม่อยู่เลยนะคะ กัดกินแพะเล็กของเราก็จะมีปัญหาได้นะคะเป็นหวัดเป็นไข้ อาการไม่ดีนะคะเดี๋ยวเราจะเอาเข้าคอกแล้วนะคะ นู่นนะคะก็จะเป็น ฝูงแกะของเรา บางตัวออกมาไม่ได้นะคะยังไม่เห็นทางเข้าออก เดี๋ยวเอาเข้าก่อนนะคะมันร้อนมาก เพราะว่าเราปล่อยเที่ยงบ่ายโมงนะคะไปธุระมาไม่ได้ตัดกฐินก็เลยต้องปล่อย ไปไปลูกเข้าไป ไปไป กินอิ่มบ้างไม่อิ่มบ้างนะคะช่วงนี้ อากาศไม่ค่อยดี แต่ตอนนี้ฟ้าโล่งแล้วนะคะฟ้าแจ้งแล้ว อ่ะ ไปไปไป ภาวนาให้หมดหน้าฝนสักทีนะคะตอนนี้ เราก็มีการสูญเสียแพะไปเยอะเหมือนกันนะคะ แต่พรุ่งนี้ฟ้าคงจะแจ้งนะคะเหมือน ครึมๆสักพักก็คงจะแจ้งก็คงจะดีเหมือน เราที่เลี้ยงแพะแกะนี่ค่ะอากาศดีๆปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะคะ เดี๋ยวหมดหน้าฝนนี้ก็จะเป็นของเราแล้วเนาะ หน้าฝนไปเจอหน้าหนาวหน้าหนาวยังไม่เท่าไหร่นะคะหน้าฝน ชื้นแฉะก็จะมีปัญหาเรื่องโรคพยาธิตามมา มาหลบล่ม มาหลบล่มหลงฝนจนได้ไปไป ร้อนมากนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราจะเอาทำการไล่เข้าไปแล้ว เหนื่อยมากเลยนะคะ โอ้ยเหนื่อยจังเลยเหนื่อยเหลือเกินลูกสาว ไปเหนื่อยมากๆ แกะเริ่มออกมาแล้ว